สวัสดีแฟนเพจ YouTube ยิบตระกูลมวยทุกท่านครับวันนี้อยู่กับผมมาซันน็อกพามาที่ศึก RWS ครับเวทีมวยราชดำเนิน มีการพบกันระหว่างเอวิเชียคำชิตครับ นักชกทางด้านกัมพูชาครับ เจอกับรักแท้ครับปวราลักษณ์ ครับ แยบซ้ายของทางเอวิชิตครับผม นักชกกัมพูชานี่มา สดครับ โอ้โหเตะขวาด้านรักแท้ครับ โหรัวมาใส่โอ้โห นักชกทางด้านกัมพูชานี่เป็นยอดนักชกครับที่มาล่าเงินล้านของ RWS ครับโหเตะขวา เตะซ้ายครับ มีปัญหามาเข้าทางด้านรักแท้ครับ รัวหมัดไฟของทางด้านรักแท้นะครับผม เตะซ้ายของทางด้านรักแท้ครับ เอา วิชิตรับเรียนหมัดไฟ โอ้โห งัดลูกนี้นี่ของทางด้านกัมพูชานี่เข้าไปทางหน้า ทางด้านรักแท้ครับ ทีบครับ เตะซ้ายยันถีบยันเอาไปก่อน การแยกออกตรงกลางครับ โอ้โห นักชก ด้านกัมพูชาไม่ธรรมดารัวหมัดใส่ของทางด้าน นักชกไทย ทางด้านเอวิชิตนี่รัวหมัดใส่ บังอยู่ครับ โหเสียบเข่าขวา เข่าขวา เตะซ้ายครับ ถีบ โอ้ย ประมาณของด้านรักแท้ไหมโอ้โห ศอกหน้า เข้าไปเป้าแล้ว เตะซ้ายเตะขวา โอ้โห ชมต่อยกที่2ครับ เมื่อสักครู่นี้กราฟคะแนนครับขึ้นมา ให้เป็นทางด้าน ยอดนักชกทางด้านกัมพูชาครับเอวิลเลคำซีครับชนะทั้ง3เสียงครับ10ครับต่อ9คะแนนครับ ครับโหเตะซ้ายครับ โอ้โห น้ำรักแท้ปอวรารักนี่ก็ต้อง เดินแล้วครับยกนี้ จะตีคะแนนขึ้นมาตื้นเพราะว่า3ยกนี่โชว์คะแนนทุกยกครับมาถึงยกสุดท้ายนี่เราประกาศคะแนนเลยครับ ประมาทไม่ได้ครับ โอ้โห เตะซ้าย ศอกซ้าย แทงเข่าซ้ายครับ เอาครับเดินต่อครับ เดินเสียบครับ โอ้โห ศอกซ้ายเมื่อสักครู่นี้หล่นไปเลยครับกรรมการนับ5ครับ ชกต่อครับยังไหวครับทางด้านรักแท้โอ้โหถีบ ของทางด้านนักชกกัมพูชาครับ รัวหมัดใส่ไม่ยั้งแล้วครับ วันนี้เมาหมัดครับเมาหมัดหล่นไปแล้วไม่ไหวครับกรรมการ ไปทางด้านนักชกกัมพูชาครับที่ชนะน็อก ด้านรักแท้ปอวราลักษณ์ไปครับ เราชมภาพช้าครับ นี่เป็นจังหวะแรกครับ ที่โดนศอก รับชัยชนะไปชนะน็อกด้วยครับผม